กราบเรียนท่านวิทยากรที่เคารพ ท่านผู้เข้าร่วมฟังการ สัมมนาทุกท่าน ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนว่าผมชื่อนายอุดมมั่งมีดี อดีตเคยเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ผมขึ้นศาลฎีกาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 เดือนมกราคม อยู่ในระดับศาลฎีกามานานพอสมควร เป็นประธานแผนกคดีทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศในศาลฎีกา เป็นหัวหน้าคณะคดีปกครองในสมัยที่ศาลปกครองยังไม่ได้ตั้งขึ้นในประเทศไทย เป็นอธิบดีศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง และก็เป็น ลัดข้ามมาเคยเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมการการเลือกตั้งชุดแรก รู้เห็นการทำงานของไอ้ระบบพวกนี้อย่าง เบื่อหน่าย และชัดเจน เรารู้ ว่า ปัญหาที่ท่านวิทยากรพูดมานั้นเป็นประโยชน์ แต่เป็นประโยชน์ในทางทฤษฎี ไม่ใช่ประโยชน์ที่แท้จริงของบ้านเมือง เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่ง ประโยชน์ที่แท้จริงก็คือการบังคับใช้กฎหมาย กฎหมายท่านอาจจะว่าประชุมกันปรึกษาแล้ว ลงมติล่ากันว่าจะเอาหลักเกณฑ์เท่าไหร่ดี ผมไม่ขัดข้อง การบังคับใช้กฎหมายนี่สำคัญมาก ผมเห็นมาทุกอย่างผมเป็นที่ปรึกษากกต.ชุดแรกเนี่ย จะทำยังไงก็ได้ อยากจะให้ใบเหลืองใบแดงคนไหนวิธีการอย่างไรหรือจะไม่เอาก็ได้ ผมเห็นมาแล้วทั้งสิ้น การที่วิทยากรท่านหนึ่งท่านบอกว่าด็อกเตอร์คนหนึ่งโดนใบแดงนะ ผมเป็นคนเขียนเอง ขณะนั้นยังเข้าไปเสนอต่อ คณะกรรมการชุดใหญ่ของกฤษฎีกา อันนี้ผมก็ไม่อยากพูดมาก ก็ขอให้ทราบว่าผมเป็นคนที่รู้เรื่องในสิ่งเหล่านี้ สำคัญที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมายว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่แม้แต่ในวงการศาลเหมือนกัน ในวงการอิสระองค์กรอิสระต่างๆนี่ก็เหมือนกัน หรือ ในระดับตำรวจอะไรก็เหมือนกัน ขณะนี้เรายอมรับกันไหมว่า ความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมมันล่มสลายแล้ว มันล่มสลายแล้ว ที่เราพูดกันว่าเศรษฐกิจของประเทศมันล่ม มันขาดความเชื่อมั่นมันไม่ได้รับความเชื่อมั่น กระบวนการยุติธรรมก็ ล่มสลายครับ ผมขอโทษประชาชนผมขออภัยประชาชนของประเทศ ที่องค์กรของศาลยุติธรรมก็ไม่สามารถรักษาความเที่ยงธรรมที่ดีไว้ให้กับชาติบ้านเมืองได้ ขณะนี้วงการศาลยุติธรรมก็แตกกันเป็นหลายความเห็น แตกกันอย่างรุนแรง มาตรฐานไม่เป็นระดับเดียวกัน ไอ้ที่เขาเรียกกันสองมาตรฐานที่ถูกกล่าวหา จริง แล้วถ้าใครไม่เชื่อหลักฐานอยู่ที่ผม ผมมีตัวอย่างทั้งนั้นน่ะ ไม่ต้องจำหลักฐานแล้วมันอยู่ในสมองผมหมด ผมรีวายไว้ในความทรงจำหมดผมอายุมากก็จริงแต่ผมความจำยังดีอยู่ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเพราะอะไร กกต.เนี่ยบางที ไม่ชี้ขาดด้วยซ้ำว่าเส้นแบ่งระหว่างใบเหลืองกับใบแดงมันอยู่ตรงไหน ท่านที่เคารพครับ ผมไม่ใช่คนนักเรียนนอก ผมไม่ใช่คนเก่งไม่ได้คนเรียนมากอะไรแต่ผมทำงานมา40 กว่าปีเนี่ย ผมได้รู้เห็นมาอย่างโชคโชน ได้ใช้กฎหมายมาอย่างขนาดหนัก นายทหารผมเคยเป็น แต่ว่าทำไมมันถึงยุ่งยากล่ะเมืองไทยอ่ะ มันยุ่งยากเพราะว่า คนบังคับใช้กฎหมายมันก็คือมนุษย์ มันก็มีกิเลส มันก็แอนเข้าแอนออกบ้าง เจตนาบ้างไม่เจตนาบ้าง แล้วก็ก่อความยุ่งยาก พอมันยุ่งยากเข้า ก็ไม่ถอยกลับ มันเหมือนกับวิกฤตตุลาการที่แย่งตำแหน่งประธานศาลฎีกากันเมื่อปลายปีพ.ศ. 2534 แล้วศาลยุติธรรมก็ตกต่ำเรื่อยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ตั้งแต่ วิกฤตตุลาการเรื่อยมา เพราะอะไรผมจะกล่าวอย่างนี้เพราะเขาว่าเขาสำรวจกันดูแล้ว มีหนังสือออกมาด้วยซ้ำว่าเอ๊ะศาลเราแยกจากกระทรวงยุติธรรมมาแล้วมันดีขึ้นหรือแย่ลง ผลก็ปรากฏว่าแย่ลง ยังไม่ค่อยดีขึ้น เดี๋ยวนี้ยิ่งแย่หนักลงไปอีก ผมเสียดายเสียใจที่ว่า ศาล ซึ่งเป็นหน้าที่ที่จะต้องรักษาความเป็นธรรมไว้ให้กับบ้านเมือง ไว้ให้กับประชาชนเขา แต่รักษาไม่ได้ เด้งเข้าเด้งออก เรื่องอย่างเดียวกันน่ะ เดี๋ยววันนี้ว่าอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกอย่าง มันก็เสียเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าการเลือกตั้งมันซื้อเสียงซื้อเสียงซื้อเสียง มันซื้อเสียงมันพัฒนาไปมากแล้วครับท่าน ไอ้ผู้นักวิชาการหรือเพื่อนนักศึกษาหรือผู้พิพากษาที่เขียนลงในคำพิพากษาที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ไอ้นี่นั่งอยู่ในห้อง ไม่รู้จักชีวิตจริงของประชาชนทั้งประเทศ ใครจะให้เงินเขาแล้วเขาเอาเท่านั้นน่ะ แต่เขาจะเลือกใครเขามีอยู่ในใจแล้วครับ มันพัฒนามาถึงขั้นนี้แล้ว มันไม่สนหรอกว่าเอ๊ะ ให้เงินแล้วฉันจะเลือกแกเปล่า เมื่อเราเร็วเนี่ยครั้งหลังสุดเนี่ยเลือกตั้งอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ย แจกกันไปสิ แต่ไอ้คนที่แจกไม่ได้ไอ้คนที่มาแจกกลับได้ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันเปลี่ยนแปลงไปมากถ้าไอ้คนเขียนคำพิพากษาว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้นั่นมันยกเมฆไม่รู้จักชีวิตจริง ในบ้านเมือง ที่ผมอยากพูดไม่ใช่อยากจะพูดอะไรหรอก คืออยากจะมาขอโทษในฐานะที่ว่าผมเป็นผู้พิพากษามาปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่ผมจะอยู่ แต่ว่า ผมเชื่อว่า ศาลยุติธรรมนี่ จะต้องถูกปฏิรูปครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งไม่ปีไหนก็ปีไหน เพราะว่าถูกปฏิรูปมาครั้งหนึ่งแล้วมาตอนหลังวิกฤตตุลาการนั่น เพราะเหตุที่ เราไม่รักษา ความเป็นธรรมในหน้าที่ของศาลไว้ให้กับบ้านเมือง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงมีรับสั่งตอนที่ มีการนำผู้พิพากษาประจำศาลเข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณ ว่า อย่าทำอะไรให้เป็นที่สงสัยตัดสินความก็ ให้ดี เพราะถ้าไม่ดีท่านเสียด้วย เพราะว่าศาลอ้างว่าทำงานในพระปรมาภิไธยของพระองค์ท่าน ก็มีแจกอ่านกันอยู่เยอะ แต่ก็ไม่ทราบว่าทำไมศาลเราถึงเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดนี้ ผมไม่ทราบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในศาลยุติธรรมและกำลังเกิดอยู่ขณะนี้และที่กำลังจะเกิดต่อไปในรอบ อนาคตใกล้ๆนี้ มันจะเป็นยังไง ผมกำลังติดตามดูครับ ติดตามสังเกตติดตามเห็น ความยุติธรรม ไม่ว่าในศาล หรือในวงการ ชั้นพนักงานสอบสวน หรือในองค์กรอิสระ ขณะนี้มันล่มสลาย ประชาชนขาดความเชื่อถือ ถ้าใครจะยังไม่ยอมรับความจริงของความรู้สึกของประชาชนในส่วนนี้ ก็คงจะต้องเสียใจและเป็นพวกที่ดันทุลังไม่รับรู้ความเป็นจริงที่เป็นขึ้นที่มีอยู่ที่ปรากฏอยู่ในบ้านเมือง ถ้ารู้แล้วไม่แก้ไขปรับปรุงยังแข่งขันยังแย่งชิงกันอยู่ ก็ คงจะไปสู่ความรู้สึกของผมที่เคยพูดเคยคิดมาสมัยผมยังเรียนมัธยมอยู่ว่า ประเทศไทยนี้มันเจริญยากคงเจริญยากนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ